สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
KruPrang ค่ะ
ครูรถค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาพบกันกับกิจกรรมการทดลองทางวิทยาศาสตร์อีกแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้เราทำเรื่องอะไรกันคะคุณครูรส
วันนี้นะคะเราก็จะมาหาจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนแล้วก็สีเทียนกันค่ะ
ค่ะและอุปกรณ์และสารเคมีที่เราใช้วันนี้หูดูมีเยอะแยะไปหมดเลยเราใช้อะไรกันบ้างคะ
ใช่ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีขาตั้งค่ะที่หนีบหลอดทดลอง ก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ มีหลอดทดลอง มีที่บังลมและตะแกรงค่ะ มีตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ มีน้ำค่ะ มีแนฟทาลีน แล้วก็มีสีเทียน2สีค่ะ
ค่ะทีนี้การทดลองนี้มีการใช้ไฟคุณครูรสอยากจะแนะนำอะไรให้นักเรียนบ้างคะ
อย่างแรกนะคะ นักเรียนอย่าเล่นไฟแช็กนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้ค่ะ อย่างที่สองค่ะ เวลาเราใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าเป่านะคะ ให้ใช้ฝาครอบปิดค่ะ และอย่างที่3นะคะ ขณะทำการทดลองนะคะ ให้นักเรียนใส่แมสไว้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันกลิ่นฉุนค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อระบบหายใจของเราได้ค่ะ
ค่ะนักเรียนได้ข้อคิดและข้อระวังในการทำกิจกรรมการทดลองครั้งนี้แล้วนะคะเราไปติดตามการทดลองกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทดลองได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะนำสีเทียนนะคะ เอาออกมาหั่นก่อนค่ะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ซึ่งคุณครูได้หั่นไว้แล้วนะคะ 2สีก็คือสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ อย่างต่อมานะคะ เราก็จะมาเตรียมแนฟทาลีนค่ะ ซึ่งจะได้เป็นผงสีขาวแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเตรียมสารใส่หลอดทดลองกันนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะตักแนฟทาลีนนะคะ มาใส่ในหลอดทดลองนะคะ ในปริมาตรครึ่งช้อนของช้อนเบอร์1ค่ะ อย่างที่2นะคะ เราก็จะนำสี เทียนสีเหลืองนะคะ มาใส่หลอดทดลองนะคะ ครึ่งช้อนเบอร์1เหมือนกันค่ะ และหลอดที่3นะคะ เราก็นำสีเทียนสีน้ำเงินนะคะ มาใส่หลอดทดลองในปริมาตร ครึ่งช้อนเบอร์1เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำหลอดทดลองที่ใส่แนฟทาลีนนะคะ มามัดรวมกับเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ ให้อยู่ในระดับเท่ากันนะคะ อันดับต่อมานะคะ เราก็จะมาจุดตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ พี่ปางค่ะ ไฟไม่ติดค่ะ ต่อมาเราก็จะนำน้ำ150 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ มาต้มค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะนำสารที่เราเตรียมไว้นะคะ มาต้ม แต่ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนะคะใส่แมสก่อนค่ะ เพื่อป้องกันการสูดดมกลิ่นเข้าไปนะคะ มันจะระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจของเราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำหลอดทดลองของเรานะคะ มาหย่อนในบีกเกอร์ค่ะ ให้นักเรียนนะคะสังเกตดูสารของเรานะคะ สังเกตแนฟทาลีนค่ะ เมื่อแนฟทาลีนละลายหมดนะคะ ให้นักเรียนสังเกตอุณหภูมิที่เทอร์โมมิเตอร์ค่ะ
もしもし。
จากผลการทดลองนะคะ เราก็พบว่าแนฟทาลีนนะคะ เริ่มละลายที่อุณหภูมิประมาณ 75 องศาจนถึงอุณหภูมิ 80 องศาค่ะ ส่วนสีเทียนนะคะ เริ่มละลายที่อุณหภูมิประมาณ 45 องศา จนถึงประมาณอุณหภูมิ 50 องศาค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ สีเทียนมีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าแนฟทาลีนค่ะ
จุดหลอมเหลว คืออุณหภูมิที่สารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว เมื่อได้รับพลังงานความร้อน ซึ่งเกิดจากอนุภาคภายในของแข็ง มีพลังงานจลน์สูงขึ้น ทำให้อนุภาคเกิดการสั่น จนเมื่อถึงความร้อนจุดจุดหนึ่ง จะทำให้อนุภาคเกิดการสั่นอย่างรุนแรง จนถึงขีดที่อนุภาคภายในของแข็งแยกออกจากกัน และเคลื่อนที่ไปมาได้ ทำให้สารนั้นไม่เป็นโครงผลึกอีกต่อไป จุดหลอมเหลวเป็นค่าจำเพาะของสารหนึ่งๆ สามารถใช้ตรวจสอบความบริสุทธิ์ของสารได้ ตัวอย่างเช่น น้ำมีจุดหลอมเหลวเป็น0 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จบการทดลองเกี่ยวกับการหลอมเหลวไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ